มาเลยค่ะ ข้าวผัดพริกจ้าผัดพริกกับปลาสลิดทอดหนึ่งตัวนะคะ วันนี้เราก็กินแบบง่ายๆฟังข่าวไปด้วยนะคะ ฟังข่าวไปด้วยนี่ค่ะ เห็นไหมคะข้าวผัดพริก ข้าวผัดอร่อยนะเนี่ยอร่อยอร่อย อร่อยมากเลยจ้า ข้าวผัดพริกค่ะ ผัดพริกปลาสลิดทอดหนึ่งตัวนะจ๊ะ นี่ค่ะ ปลาสลิดจ้า ปลาสลิดทอด ข้าวผัดนะคะก้นกระทะ ข้าวผัดพริกก้นกระทะที่เราทำกับข้าวนะคะ เราก็เอามาทำนะคะ อันนี้ตอนนี้คือตอนกินนะจ๊ะนี่นะคะดูฝ่าจะดึงได้โอ้ นี่นะคะ ตืดมากินกันได้เลยจ้า ใช้ความนี่นะคะ ปลาสลิดทอดเนื้ออร่อยนะคะ ปลาสลิดทอดบางบ่อค่ะ อร่อย มากินกันได้เลยจ้ะค่ะป้า เอาแบบว่าเราทำกับข้าวนะคะก็ออกคลิปแล้วยังไม่ออกคลิปนะทำไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะออกให้ดูนะคะตอนนี้เราก็เอาข้าวเนี่ยค่ะก้นไปผัดในกระทะที่มีพริกนะคะมันก็อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวก่อนนะคะ น้ำปลาที่แบบว่าไม่เค็มนะคะ ที่จะเข้า นี่นะคะอร่อยนะคะ ปลาไอข้าวผัดพริกก้นกระทะนะคะปลานิลหนึ่งตัวกินก็อร่อยและอิ่มท้องจ้า ให้ระวังก้างด้วยนะจ๊ะ คนกินนะจ๊ะเรากินเองเลยจ้า
มันต้องมีอะไรอะต้องใส่เกียร์เหรอ มีคลัตช์ แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์อะแต่ว่าใส่เกียร์ ไม่มีคลัตช์ด้วยนะ
มาเลยค่ะ
ต้องใส่เกียร์ที่มือ
อาจจะได้ยินพัดลมนะคะเสียงดังหน่อย
ขนาดนี้น่าจะอยู่แล้วล่ะค่ะ
ร้อนค่ะต้องเปิด สงสัยจะหิวนะคะ พริกเราถ้ามันเขาตักไม่หมดแล้วก็เอาข้าวไปคลุกนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะไม่ต้องใส่น้ำมันนะคลุกแบบร้อนๆนะคะข้าวร้อนแล้วก็ไปคลุก ในกระทะนะคะ ข้าวผัดพริกก้นกระทะ
ฉายาเป็นไอ้หลงเกียร์ผิดไปซะอย่างนั้นนะคะคลิปนี้ค่ะ
ปลานิลทอด
อายุ26 ปี
อร่อยอร่อยจ้ะ
เขาไปเดินอยู่แถวๆถนนเส้นบรมราชชนนี
ทานกันได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะมองใกล้ๆ
แล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้ขี่
พริกต้องตำหยาบๆนะคะถ้าผัดพริกแบบนี้
เข้ากับทางเหมือนกำลังขับรถยนต์เกียร์กระปุกอยู่เลยก็คือยังไงล่ะคะมือเนี่ยก็เข้าเกียร์ผิดเท้าเนี่ย
ข้าวผัดพริกก้นกระทะอร่อยมากจ้ะ
ตลอดทาง2 กิโลเมตรอะ แปลกมากค่ะแล้วรถกำลังติดนะผู้คนขวักไขว่คน
อร่อยอร่อยเลยจ้า
ทำอะไร คือจังหวะนั้นน่ะน้องเขาบอกแบบนี้ก็เดินกันไปกันมาก็นั่งรถมากับแฟน
พริกถ้าเป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะมันไม่เผ็ดค่ะ
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอามาโพสต์แต่
อย่าเอาพริกขี้หนูตำนะคะมันเผ็ดมาก
โพสต์บอกแบบนี้
ที่เห็นแดงๆแบบนี้มันไม่เผ็ดนะคะ
ตลอดทางเนี่ยเขาขับรถถูกกฎจราจรไม่มีประมาทหวาดเสียวนะคะ
ใกล้หมดแล้ว ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะกินต่อนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง และก็แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ บุญรักษาภาคคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ สาธุค่ะ
ปรากฏว่าผู้ชายคน